เทพบุตรโพธิสัตว์ จึงจุติลงสู่พระครรภ์ของพระนางเจ้าจันทาเทวี ส่วนเทพบุตรบริวารทั้งห้าร้อยองค์นั้น ก็จุติลงมาบังเกิด ในครรภ์แห่งภรรยาของอำมาตย์ทั้งหลาย ในคืนที่เทพบุตรโพธิสัตว์เสด็จจุตินั้น พระนางเจ้าจันทาเทวี มีความรู้สึกประหนึ่งว่า พระอุทรของพระนาง เต็มไปด้วยแก้ววิเชียรอันสว่างไสว ทำให้ทรงแน่พระทัยว่า ทรงตั้งพระครรภ์แล้ว ครั้นทรงตื่นบรรทมในเวลาเช้า พระนางเจ้าทรงมีพระทัยยินดี ปรารถนาจะให้พระราชสวามี ทรงมีความยินดีเช่นเดียวกับพระนาง จึงเสด็จเข้าสู่ห้องสงฆ์ ทรงพระภูษาอันวิจิตร แล้วรีบเสด็จเข้าไปกราบทูลพระราชสวามีให้ทรงทราบ เพียงได้สดับว่า พระอัครมเหสี จะทรงมีพระราชโอรสแด่พระองค์ พระราชาก็ทรงดีพระหฤทัยยิ่งนัก ด้วยทรงปรารถนาพระราชโอรสมาเป็นเวลานานเหลือเกินแล้ว จึงทรงพระราชทานเครื่องบริหารพระครรภ์แก่พระนาง กำชับเหล่านางสนมกำนัล ให้คอยระวังรักษาพระครรภ์ และดูแลพระพลานามัยของพระนางเป็นอย่างดี นับแต่วันที่พระนางทรงพระครรภ์ พระเจ้ากาสิกราช ก็ทรงเฝ้ารอคอย วันที่พระนางจะประสูติพระราชโอรสอย่างใจจดใจจ่อ แม้เหล่าข้าราชบริพารและชาวเมือง ต่างก็มีความปลื้มปิติใจกันทั่วหน้า มีใจเบิกบานแจ่มใส ไม่น้อยไปกว่าพระราชาของตน เมื่อพระนางจันทาเทวีทรงพระครรภ์ครบกำหนดสิบเดือน ก็ทรงประสูติพระราชกุมาร ผู้มีพระฉวีวรรณผุดผ่อง ทรงเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยบุญยลักษณะ อย่างหาผู้เปรียบปานมิได้ ฝ่ายพระเจ้ากาสิกราชเล่า เมื่อได้ทรงทราบข่าวจากเจ้าพนักงานว่า พระอัครมเหสี ทรงประสูติพระราชโอรสแล้วเท่านั้น ก็ทรงปรีดาปราโมทย์ มีปิติซาบซ่านไปทั่วพระราชหฤทัย เกิดความรัก ในพระราชโอรสเป็นกำลัง ราวกับผืนดินอันแห้งผาก ได้รับฝนอันฉ่ำชื่น ในยามวสันตฤดู จึงทรงดำริว่า ลูกเรา เป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิด ย่อมไม่เกิดเพียงลำพังผู้เดียว จะต้องมีบริวารติดตามมาเป็นแน่แท้ จึงตรัสเรียกเสนาบดีมาเข้าเฝ้า แล้วรับสั่งว่า ท่านจงไปเที่ยวสืบดูทีสิว่า ในเรือนของเหล่าอำมาตย์ในวันนี้นะ มีทารกเกิดขึ้นบ้างหรือไม่ ท่านเสนาบดีรับคำว่า รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ ข้าพระองค์จะรีบตรวจค้นตามเรือนอำมาตย์ให้ทั่ว ขอพระองค์ทรงวางพระทัยเถิดพระเจ้าค่ะ แล้วก็เป็นจริง ดังที่พระเจ้ากาสิกราชคาดการไว้ เพราะไม่ว่าท่านเสนาบดี จะไปสู่เรือนของอำมาตย์คนใด ก็ล้วนมีทารก ที่กำเนิดในวันนั้นทั้งสิ้น เป็นที่อัศจรรย์ว่าในวันนั้น มีกุมารเกิดพร้อมกันจำนวนมาก ถึงห้าร้อยคน ท่านเสนาบดีทราบความนั้นแล้ว ก็รีบกลับมาเข้าเฝ้าพระราชา กราบทูลว่า ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ในวันนี้ ภรรยาของเหล่าอำมาตย์ ได้ให้กำเนิดบุตรห้าร้อยคนพร้อมกันพระเจ้าค่ะ ส่วนพระเจ้ากาสิกราช เมื่อทรงสดับข่าวสารอันเป็นมงคลนั้นแล้ว ก็ทรงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง พระองค์จะทรงรับสั่งประการใด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป